สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Jumbo Ford Ism นะฮะ วันนี้คลิปนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านมาชม แคปนะฮะ เป็นกระบะตอนครึ่งนะครับ หรือว่าแคป นะครับรุ่น XL Plus ยกสูงนะฮะ รถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะฮะ ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดนะครับ 405 นิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าดีไซน์ของรถคันนี้นะครับทั้งภายนอกนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยรวมถึงออปชันเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับรถที่ใช้ในการบรรทุกนะฮะ ลูกค้าที่นำไปใช้งานเนี่ยต้องดูคลิปนี้เลยนะเราไปดูด้านหน้ากันก่อนเลย นะครับด้านหน้านะครับก็คือคาดกระจังหน้ามานะครับเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ พร้อมกับโลโก้ Ford นะครับแต่ว่า ตัวคาดนี่นะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะในสไตล์ของรถรุ่น XL อยู่แล้วนะฮะ นะครับทีนี้เรามาดูไฟหน้าครับ ไฟหน้านี่จะเป็น Multi Reflector นะครับ ก็จะเป็นไฟสีเหลืองๆ เช่นเคยนะฮะแต่ว่าดีไซน์ไฟเนี่ยเป็นแบบใหม่นะฮะนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟหรี่นะฮะไฟนี่มีหลายช่องมากเลยนะฮะตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ไฟหน้านะครับ แล้วก็ด้านล่างโซนตรงนี้ครับก็จะเป็นไฟสูง นะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้นะฮะก็จะเห็นว่า มีช่องให้ติดไฟตัดหมอกนะครับ แต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม ทีนี้เรามาดูด้านล่างกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของจุดยึดนะฮะจุดลากจูงด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีแค่จุดเดียวนะเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น XL Plus Cab นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ดูเครื่องก่อนครับ ดูเครื่องยนต์ก่อน เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องด้านในนะครับ ตามที่ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์นะฮะขนาด 2.0 ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 405 นิวตันเมตร นะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ในรุ่นของ XL Plus เนี่ยนะครับจะมีแค่เกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะ จะไม่มีเกียร์ออโต้นะฮะ ถ้าลูกค้าอยากได้กระบะตอนครึ่งนะฮะ แล้วก็อยากได้เกียร์ออโต้เนี่ยก็ต้องขยับรุ่นนะครับ เป็น XLT เกียร์ออโต้ไปนะฮะ ภายในห้องเครื่องเนี่ยถูกจัดวางเรียงใหม่เลยนะครับสำหรับรุ่น XL Plus นะฮะ แล้วที่เหมือนกับรุ่น ตัวที่เป็น High Series คือรถที่เป็น 4 ประตูนะฮะก็จะมีในส่วนของ พัดลมไฟฟ้าตรงนี้นะฮะที่ติดตั้งอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกัน ส่วนล้อนะฮะเป็นล้อ Android นะฮะ ขนาดขอบ 16 นิ้วนะมาพร้อมกับยาง Bridgestone ด้วย นะครับซีรีส์นะฮะจะเป็นซีรีส์255 70 R16 นะครับ แล้วก็นี่นะคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะที่ติดตั้งมาเลย นะครับคิ้วล้อตัวนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกที่ฉีดขึ้นรูปนะครับสีดำด้าน นะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับ ตัว XL Plus มากทีเดียวนะครับรู้สึกว่ารถในสไตล์ Ranger โฉมปัจจุบันเนี่ยนะครับจะออกแนวสปอร์ตมากเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูกระจกมองข้าง ตรงนี้นิดนึงก่อนครับตรงนี้จะเป็นแก้ม นะครับที่แสดงถึงเครื่องยนต์นะฮะอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะก็คือเทอร์โบเดี่ยว นะฮะ รถคันนี้มีเทอร์โบนะฮะนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็สามารถติดตั้ง snorkel ได้แต่ต้องไปติดตั้งตรงฝั่งคนขับตรงนู้นนะฮะ ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยนำรถไปลุยน้ำนะครับ กระจกมองข้างฮะ ออกแบบมานะครับสีดำด้าน นะครับ ดุดันจริงๆนะแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาด้วยนะฮะ บันไดนะฮะ อันนี้จะเลอะเทอะนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าอันนี้ตรงนี้จะเป็นรถโชว์นะฮะ นะครับบันไดเป็นสีดำนะฮะตัวนี้ก็ใช้งานได้อเนกประสงค์ครับรองรับน้ำหนักได้ เยอะนะเยอะนะครับแต่ผมจำตัวเลขไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะฮะน่าจะประมาณ100กิโลได้นะครับ ที่เปิดปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน นะด้านหลังนะฮะ แชสซีนะครับตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวใหม่นะครับที่ แชสซีที่มีความใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมถึงโช้ค เป็นโช้คไขว้นะฮะที่ติดตั้งนอกตัวแชสซีนะครับทำให้รถเนี่ย บรรทุกได้หนักแล้วนะครับแล้วก็ยัง สร้างความเขาเรียกว่า balance ได้ด้วยนะฮะในกรณีที่ขนของเยอะแล้วสูงเนี่ยนะครับทำให้รถเนี่ยทรงตัวได้ดีสำหรับสายบรรทุกเลยนะฮะ นะครับแต่ทีนี้ถามว่ารถคันนี้บรรทุกได้เท่าไหร่นะฮะ อยู่ที่ประมาณ1ตันนะครับ ไม่เหมือนตัวที่แล้วที่เป็น 1.3 ตัน นะครับเพราะว่า ฟอร์ดมองเห็นแล้วว่า หลายท่านที่นำรถไปเนี่ยบรรทุกไม่ถึงหรอกครับ 1.3 ตัน นี้มาดูด้านหลัง ไฟท้ายตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบหลอดอยู่นะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังใหม่เลยนะครับโลโก้ฟอร์ดนะครับพร้อมกับตาปั๊มไม่ใช่ตาปั๊มแต่รอยบุ๋มนะฮะที่เป็น รอยปั๊มของ Ranger นะฮะ ด้านหลังในต่างประเทศเนี่ยเขาเลื่อยไม้กันหลังกระบะรถยนต์นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีในส่วนของไม้บรรทัดรวมถึงตัวจุดยึด C-clamp นะฮะ นะครับ ข้างหลังเนี่ยนะครับสายบรรทุกเนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะครับสามารถวางแผ่นเลสได้ถึง2ชิ้นนะฮะไซส์มาตรฐาน นะครับ ในกรณีที่ ถามว่าข้อดีของการวางแผ่นเลสได้2ชิ้นเนี่ย นะครับนั่นก็คือทำให้เราประหยัดเวลา นะครับบางทีรุ่นเดิมๆเนี่ยเราเอาแผ่นเลสขึ้นไม่ได้นะต้องมีการยกของ ทีละชิ้นขึ้นไปแต่ทีนี้เราเอาโฟล์คลิฟต์นะฮะ ยกแผ่นเลสขึ้นมาวางได้เลยนะฮะใช้ประหยัดเวลาอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ประหยัดแรงด้วยนะฮะตัวนี้จะเป็น Open Cab cab ที่เปิดได้นะครับ ตัว cab เนี่ยเปิดได้ถึง90องศาเลยเห็นไหมฮะ นะครับพื้นที่เปิดอันนี้ผมง้างสุดๆแล้วนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวแคปนะฮะ ก็จะมีในส่วนของ ที่เก็บของด้วยนะครับรวมถึงตัวแม่แรงนะครับในการเปลี่ยนล้อยางอะไหล่ นะครับภายใน ห้องโดยสารนะครับ หลังคานี้จะเป็นสีออกครีมครีมนะฮะ ตัดกับสีดำภายในตัวรถเนี่ยทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวแคปเนี่ยนะฮะก็จะมีลำโพงด้วยเห็นไหมฮะ นะครับแล้วก็มีที่วาง ที่เก็บของนะครับรวมถึงเข็มขัดนิรภัยด้วย ประตูหน้านะ ครับ มีตรงนี้จะเป็นดีไซน์ของ central lock นะครับ แล้วก็ วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นพลาสติกฉีดขึ้นรูปนะครับ ส่วนตรงที่วางแขนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหนังสังเคราะห์ นะฮะ แล้วก็มีที่เปิดประตูให้ตรงนี้ด้วย นะมีลำโพงนะฮะอยู่ข้างประตูเมื่อกี้เราเห็นแล้วลำโพงมีตรงประตูแคปเนี่ยจะมี2ชิ้นอาจจะมี2ลำโพงนะฮะ ตรงประตูด้านหน้านะครับจะมี2ลำโพงแล้วอันนี้เป็น4ลำโพงแล้วนะ ครับแล้วก็ตรงเสา A นะฮะ เสา A สองข้างนะครับก็จะมีลำโพงอีก2ตัว นะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยมี2ลำโพงถึง6ตัวนะครับแน่นอนว่าเครื่องเสียงเนี่ยกระหึ่มแน่นอนนะครับเบาะนะฮะเป็นเบาะผ้านะครับ ที่เป็น ความพรีเมียมมากตรงนี้จะกันน้ำกันฝุ่นได้อย่างดีเลยนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ของ Ford เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ปรับเบาะนะฮะสามารถปรับเบาะได้ ถึง4ทิศทาง ขออภัยครับสามารถปรับเบาะได้2ทิศทางนะฮะตรงคอนโซลตรงกลางเนี่ยฮะ นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ นะครับภายใน จะมีตัว อะแดปเตอร์เสียบ ชาร์จไฟได้นะครับเป็น 12 โวลต์ส่วนด้านหลังก็มีเช่นเดียวกันนะครับด้านหลังของด้านแคปเนี่ยก็จะมีที่เสียบ ต้องเอาอะแดปเตอร์มาเสียบนะฮะ นะครับด้านกลางตรงนี้นะครับเป็นที่วางแก้วนะฮะวางกุญแจก็ได้ อันนี้เขาบอกวางเฟรนช์ฟรายก็ได้ วางแว่นนะฮะวางมือถือแล้วแต่ครับลูกค้าอยากวางอะไร นะครับ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ6ขออภัยฮะพร้อมกับเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับโดยที่เกียร์เนี่ยถูกดีไซน์ใหม่เนี่ยให้จับง่ายกว่าเดิมนะครับและที่สำคัญเนี่ยผมได้ลองขับมาแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้เข้าเกียร์ง่ายมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของที่เสียบ USB นะฮะแล้วก็มีตัว Type C ด้วย นะครับตรงนี้จะเป็นที่วางของนะครับ รถรุ่นนี้ไม่มี Wireless Charge นะฮะ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยนะฮะ จะมี Airbag นะครับทั้งหมด2ลูกนะฮะสำหรับรถแคปตอนครึ่งนะครับการดีไซน์ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกนะฮะ นะครับแข็งแรงทนทานมากครับ ตรงนี้นี่จะเป็นโอ้โห เป็นสีออกเทาๆนะฮะ เป็นเงาเลยนะฮะสวยงามพรีเมียมจริงๆนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของนะฮะ สำหรับที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แล้ว นะอยู่ฝั่ง ผู้โดยสาร นะครับเพื่อป้องกันนะกรณีที่ลูกค้าเนี่ยไปเติมน้ำมันแล้ว เขาเรียกว่าอะไรฮะลืมนะคิดว่าเป็นฝาถังไปเปิดนะสรุปว่าเป็นฝากระโปรงหน้าอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ กระจกตัวนี้นะครับจะเป็นปรับแสงแบบแมนนวลนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะฮะตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ได้พวงมาลัยไฟฟ้านะตัวนี้จะเป็น ตอนครึ่งนะฮะตัวเริ่มต้นยกที่เป็นตอนครึ่งที่ยกสูงตัวเริ่มต้นนะฮะ นะครับจะได้พวงมาลัยเนี่ยไฟฟ้าเหมือนตัวท็อปเลย นะครับซึ่งไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ กับพวงมาลัยตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถรุ่นเนี่ยน่าสนใจมากทีเดียวมาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลนะฮะ8 นิ้วโอ้โหเท่า ตัวกระบะ4ประตูเลยนะครับแล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่ตรงนี้นะ หน้าจอขนาดใหญ่ขนาด 10 นิ้วนะครับเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Bluetooth แบบไร้สายเลยนะครับ ก็เราก็ยังได้ใช้ในส่วนของเทคโนโลยีที่ เหมือนในรุ่นท็อปๆกันเลยนะฮะ นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น ในส่วนของการแจ้งเตือนเกี่ยวกับ Airbag นะฮะ Isofix นะฮะนั่นก็คือการจุดเชื่อมเขาเรียกว่าอะไรนะคาร์ซีทนะครับ จุดเชื่อมคาร์ซีทนะก็มีการแจ้งเตือนด้วย นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะฮะก็จะเป็นในรุ่นของ XL Plus 4ขออภัยนะ XL Plus กระบะตอนครึ่งนะครับหรือว่าแคป เป็นไงกันบ้างฮะเราได้ดูทั้งดีไซน์ภายนอกแล้วก็ภายในนะครับรวมถึงออปชันที่มีอยู่ใน XL Plus ตัวแคปนะฮะกระบะตอนครึ่งที่ยกสูงตัวเริ่มต้นของ Ford เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถ add ไลน์มาคุยกันหรือโทรมาคุยปรึกษากันนะครับ กับเซลล์จัมโบ้นะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็เมื่อใดที่สนใจรถเมื่อไหร่ก็สามารถติดต่อเซลล์จัมโบ้นะครับจองรถได้เลยนะครับพร้อมบริการนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ